อันนี้เล่นอยู่ปทุมรัฐครับพี่น้องโอ้ตั้งเวทีเรียบร้อยครับพี่น้อง ไฟเรียบร้อยแล้วแม่ค้าแม่ขายก็หลาย เล่นจาก3 ทุ่มถึงตี 2ครับพี่น้องเฮาหมอลำซิ่งครับ ไทยบุญเสียงทองครับพี่น้องหมอลำซิ่ง หมอลำซิ่งก็ซิ่งบ่ปานใดครับพี่น้องบ่แม่นซิ่งปานใดแต่ว่าเครื่องเสียงเวทีก็โอเคอยู่ แต่ว่าหมอลำบ่ได้ครับพี่น้อง มันสิม่วนขนาดไหนถ้าเบิ่งเอาครับมื้อแลง หมอลำซิ่งจาก3 ทุ่ม ถึงฮอดตี 2ครับพี่น้องหมอลำซิ่ง หมอลำซิ่งครับหมอลำซิ่งใหญ่ครับพี่น้อง เล่นอยู่ปทุมรัฐครับ ปทุมรัฐร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เล่นอยู่ปทุมรัฐร้อยเอ็ดมื้ออื่นเราเดินทางไปถ่ายทำปฐมบันเทิงศิลป์ อยู่กุดลังสารคามปฐมบันเทิงศิลป์สอดแจ้งฮอด7 โมงเช้าครับพี่น้องมื้ออื่น6 โมงเช้า เต้ยลานำกันเด้อมื้ออื่น ครับพี่น้องสิได้ถ่ายเบิ่งครับสวัสดีครับภาพภูมิโลกจำครับพี่น้องสวัสดีครับ